สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงจะแบบเหมือนไม่สบายเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้เรียนวิชาอะไรมาบ้างแล้วคะ
เรียนวิทย์ไทยแล้วก็คณิตครับ
อ๋อโอเค อ่านหนังสือคนที่มาส่งครูมีสองกรณีนะคือถ้าไหนที่ครูตรวจโอเคครูก็อ่านออกครูก็ตรวจไปแล้วเสร็จเรียบร้อยบางอันสำหรับอันที่อ่านที่ครูไม่ตรวจมันมีเหตุผลอยู่ว่าหนึ่งครูอ่านไม่ออก สองคือบางทีผิดมากเกินครูก็ไม่อยากแบบแก้ให้มันดูแบบเลอะเทอะเหมือนบางคนนั้นคือผิดเยอะครูก็ไม่แก้ให้ถ้าสมมติว่าผิดแบบธรรมดานิดหน่อยครูก็แก้ไปให้ ทีนี้ เหมือนบางคนถ้าสมมติว่าถ้าครูไม่ได้ตรวจไปไม่ต้องตกใจนะบางทีเธอก็ไปดูก่อนว่าเธอทำถูกไหมแล้วก็ลบใหม่แล้วก็อีกอันนึงถ้าสมมติว่าถ้าครูตาลายขึ้นมาครูตรวจผิดเธอค่อยกลับมาบอกครูด้วยนะ โอเคไหม
ครับ
โอเคค่ะเอาวันนี้ของเราค่ะ
ค่ะ
ไปแบบ
ไทย
เร็วๆจริงจัง นักเรียนเห็นหน้าจอแล้วยังคะว่าเป็นหนังสือในหน้าที่16
ครับ
โอเคค่ะเราดูเรื่องเกี่ยวกับ grammar guide ก็คือเกี่ยวกับเป็นแบบไวยากรณ์อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ present simple เราเรียนหรือยังเนี่ยนี่
เรียนแล้วค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราถึงหน้าไหนอะเนี่ย ผิดเล่มไหม
น่าจะหน้า 18 ค่ะ
ถึงหน้านี้แล้วครับแต่ว่าเหลือ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำอยู่ในนู้นไงตอนนี้ อันนี้หรือเปล่า 17หรือเปล่า
หน้า 16ยังอยู่
17
แต่ทำ17ด้วยก็ได้ค่ะครู
16กันยังใช่ไหม
16ครูติวให้แล้ว
อ๋อตีไว้แล้วโอเคถึงว่าเอา17เลยแล้วกันทั้งนั้น อ๋อวันนั้นที่เราติวกันก่อนสอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
พูดคร่าวๆอีกสักทีได้นั้น present simple grammar guide ก็ subject ตามด้วย verb ช่อง1ก็เนี่ย I play หรือว่าถ้าเป็นประโยคถ้าเป็นแบบประโยคไหนที่เป็น verb ประธานเป็นคนเดียวก็ verb ใส่ s ก็เช่น he plays ถ้าเป็นหลายคนก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้มันจะมี verb เข้ามาช่วยใน present simple ก็เป็น verb to do ก็มีคำว่า do กับ does do ใช้กับสิ่งที่มีแค่do ใช้กับสิ่งที่มีแบบหลายอย่างยกเว้น I กับ you ใช้ do แล้วก็ถ้า does ก็คือสิ่งอะไรก็ได้ที่มีแค่อย่างเดียวก็ใช้ does ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ negative ก็ถ้า do ก็ต้องเอา not มาใส่ก็จะกลายเป็น don't ถ้า does เอา not มาใส่ก็จะกลายเป็น doesn't แล้วก็เวลาตั้งคำถามก็คือเอา verb to do มาช่วยก็ดูจากประธานเธอก็สังเกตจากประธานถ้าสมมติว่าประธานเป็นแบบหลายคน หรือว่าเป็น I อะไรอย่างนี้ก็ใช้ do ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย subject แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งแล้วก็อะไรก็ได้ส่วนขยายอะไรก็ได้ที่ตามมาหรือว่าจะไม่มีก็ได้แล้วก็ question mark แล้วก็ตอบ yes I do no I don't อะไรแบบนี้ เวลาเราถามแบบนี้ถ้าเราถามด้วย do ถามด้วย is am are ถามด้วย does ถามด้วยอะไรแบบนี้ คือเขาต้องการจะถามว่าใช่ไหมใช่ไหม คือเป็นประโยคที่เป็น yes no question เธอต้องตอบแค่ yes กับ no เท่านั้น แต่ถ้าเขาถามว่า what where when who why อันนั้นคือประโยค question words มันต้องมีคำตอบอธิบายไปว่า อ๋อ แบบนั้น แบบนี้ แบบนั้น แต่ว่าถ้าเป็น do does is am are อะไรแบบนี้ เธอต้องใช้แค่ yes กับ no อันนี้เข้าใจนะ แล้วก็สำหรับ adverbs of frequency ของใน present simple ก็จะมีคำว่า always usually often sometimes hardly ever แล้วก็ never ก็เรียงจากอันนี้ อันนี้เมื่อกี้ตั้งแต่ตรงนี้คือ always ก็คือ 100%เต็มไปเลยจนมาถึง never ก็คือ 0%ไม่มีเลย อันนี้ time expressions ไม่เหมือนกันนะคะคำว่า time expressions กับ adverb of frequency adverb of frequency แค่บอกว่าบ่อยแค่ไหน คือความถี่ในการทำแต่ละอย่างบ่อยแค่ไหน แต่ถ้าเป็น time expression คือบอกว่าทำตอนไหน เช่น อันนี้ now at the moment at the weekend every day twice a week this year ครูถามว่าคำที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อยู่ใน present simple อยู่ หรือว่าอยู่ใน present sim เราเรียนมาแล้ว present
คอน
เอ้ยเมื่อกี้กู
คอนค่ะ
Present con
พูดอะไรนะกูพูดอะไรนะเมื่อกี้กูบอกว่า present simple หรือ present sim ใช่ไหมขอโทษขอโทษ
ใช่ค่ะ
ถ้า
อยู่ใน present simple หรือว่าอยู่ใน present con
Con ค่ะ
con ค่ะ
คอน
คอนค่ะ
now ตอนนี้ at the moment ณตอนนี้นะจุดจุดนี้นะเดี๋ยวนี้เลย อะไรประมาณนี้อ่ะต่อมาในส่วนของ present continuous tense ตรงนี้ อันนี้ประโยค affirmative บอกเล่า negative ประโยคปฏิเสธ อันนี้ questions ประโยคคำถามก็เหมือนเดิมค่ะ เป็น subject ตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing เช่น I am drawing ก็คือคำว่า am ตรงนี้ใช้ได้เฉพาะ I เท่านั้น you we they ตรงนี้ใช้ are ก็ you are drawing we are drawing they are drawing ก็ได้แบบนี้ อันนี้ he she it ก็คนเดียวใช้ is ก็ he's drawing แบบนี้ พอเป็นประโยคปฏิเสธอยู่ใน negative ก็เธอก็แค่ใส่ not เข้าไปด้านหลัง ถ้าเป็น am not ก็แบบนี้ เป็นตัวย่อแบบนี้ ถ้าเป็น are not ตัวย่อก็จะได้คำว่า aren't เป็น is ตัวย่อก็จะได้คำว่า isn't เวลาตั้งประโยคคำถาม เธอก็เอา verb to be มาไว้ด้านหน้า เช่นสมมติคำนี้เป็น he ใช่ไหม เธอก็เอา he verb to be ของ he คู่กับอะไร
is
is ค่ะ เอา is มาไว้ด้านหน้า Is he drawing? Yes, he is. No, he isn't. แบบนั้น ถ้าตรงนี้เป็นประธานเป็น we ตรงนี้เป็นอะไร
R
อา
Are ค่ะ
อ่า
Are we drawing? No, we yes, we are. No, we aren't. แบบนั้น แล้วก็ gerunds gerunds ในเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร gerunds
เปลี่ยน verb เป็น noun
เปลี่ยน verb เป็น noun โดยการเติม
Ing.
Ing ค่ะ
I N
อันนี้ likes อันนี้เป็น verb หลักของประโยคก็ likes playing ก็ชอบการเล่นเล่นอะไรก็ว่าไป hates going ก็เกลียดการที่จะแบบไปทำกิจกรรมอันนี้ อันนี้ after positions ก็คือ after preposition วันนี้เป็นอะไรแบบลิ้นพันพูดผิดตลอด after prepositions ก็หลังคำที่เป็นบุพบท มีคำว่าอะไรบ้าง in on at under อะไรแบบนั้น นั่นคือบุพบท เช่น on drawing เห็นไหมคำว่า drawing อยู่หลัง on in reading คำว่า reading อยู่หลัง in playing อยู่หลัง at ถ้ามันอยู่หลังพวกนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ verb หลักของประโยคแน่ มันต้องเป็น gerund คือคำนามคือคำที่เป็น verb เปลี่ยนไปเป็นให้เป็น noun โอเคอ่ะทีนี้มาในหน้าที่ 17 ในเรื่องของ progress check ก็แบบทบทวนอีกทีหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่า free time activities ก็กิจกรรมในช่วงที่แบบเวลาว่าง match 8 1 to 8 with A to H to make activities ก็จับคู่กัน1ถึง8แล้วก็ A ถึง H ตรงนี้ ดูตอบอะไร กูไม่รู้ว่าถ้ากูลากแล้วแบบว่ามันจะแบบเป๊ะไหม กูกลัวมาก ก็เอาลองดู เธออันสีอะไรสีขาว เอาสีแดงแล้วกัน learn คู่กับอะไรมีคำว่าอันนี้นะอัน1ถึง8ก่อน learn do play go to chat draw make go out ถ้า A ก็ a youth group a voluntary work cartoons online models a language for mail tennis learn ตอบอะไรจ๊ะ
Language.
Learn a language ปุ๊บ อันนี้ do ตัวอะไร
Do volunteer work.
Do volunteer work ต่อมาจ้ะ
Voluntary.
Play tennis.
Play
Play tennis.
tennis เก่งอะวันนี้ Go to
A young group.
a youth group โอเค
A youth group.
Chat
แชตออนไลน์
chat ออนไลน์
Online.
เธอขีดไปด้วยนะในหนังสือของเธอ draw
Draw cartoons.
การ์ตูน
เมื่อกี้ผิดอันอะ I'm so sorry chat ออนไลน์อยู่นี่ปึ๊บ อันนี้ draw การ์ตูนอยู่นี่ I'm so sorry อันนี้ make
Models.
make models ต่อมาค่ะ
โมเดล
go out
For meal.
ฟอร์เมล
for a meal โอเค ขีดเสร็จไหม
เสร็จค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตเคลียร์เนาะปึ๊บ ต่อมาค่ะ อันนี้ character adjectives ก็เกี่ยวกับเหมือนบอกว่าคนคนนี้เป็นแบบไหน เช่น talkative quiet อะไรแบบนี้คือแบบเป็นคนเงียบเป็นคนอะไรอย่างนี้ เช่นอันนี้ cautious ก็แบบระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา อันนี้ funny เป็นคนแบบไหน funny
สนุก ตลก
สนุกสนานค่ะ อันนี้ lazy
ขี้เกียจ
เดี๋ยวนะ
ขี้เกียจ
funny เป็นคนแบบไหนนะ ไม่ใช่สนุกสนาน funny แบบตลกขบขัน ถ้า fun เฉยๆคือสนุก
ตลก
อันนี้ lazy ก็แบบขี้เกียจ talkative ก็แบบพูดเยอะช่างพูด generous
พูดมาก
มาก
พูดมากก็ได้ <laughs> ครูอุตส่าห์แบบว่าเลี่ยงไปแล้วนะ ชอบแบบโอเคโอเคโอเคได้โอเคค่ะ อันนี้ generous ก็คือเป็นคนที่แบบมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากของเรามีไหม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีครับ
มี
จริงเหรอ ใครอ่ะ
ค่ะ
มีค่ะ
พวกหนูเองค่ะ
ผมไงครับ
หนูเอง
โอ้โห
ผมอยู่แล้วครับ
ไม่อยากจะพูดเลยนะ
โกหก
โอ้พูดได้แล้วเหรอตัง
ในที่สุดสตางค์ก็พูดได้นะคะ
นานๆทีครูไม่ค่อยได้ยินเสียงสตังค์เลยครูไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีสตังค์มาเรียนหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เราแค่เอาคำมาใส่ตรงนี้ อันนี้ Paul's จุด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 ตรงนี้ he often gives money to charity ตรงนี้ก็คือ charity ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นแบบมูลนิธิอะไรอย่างนี้ แสดงว่าเขาต้องเป็นคนยังไง
Generous.
เออครูเขียนไม่พอนะครูก็พิมพ์มาตรงนี้แล้วกัน
Generous.
ว่าอันนี้คือหมายเลขอะไร ข้อหนึ่งแล้วกัน ครูเขียนไว้แบบนี้นะ เธอก็เขียนไว้ก็ได้ไม่ต้องไปเขียนตรงนี้มันเล็ก อันนี้ Kevin is จุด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  he doesn't like trying new activities ตอบว่า
Cautious.
ถ้าเราแปลประโยคตอบว่าอะไร เควินเขาแบบว่าไม่ได้แบบพยายามทำกิจกรรมใหม่ๆ แสดงว่าเขาแบบว่าเหมือนกับเขาก็แบบไม่ได้ชอบแบบการแบบว่าลองกิจกรรมอะไรแบบนั้นแสดงว่าเขาเป็นคนแบบยังไง
ระมัดระวัง
เออระมัดระวังใช้ชีวิตแบบว่าแบบไม่ประมาทเลย Kate always makes me laugh. She's very
Funny.
funny ค่ะ
Funny.
เคทเป็นคนตลกไง They're always on the telephone. They're very
Talkative.
talkative ก็แบบคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาไง
และ
ก็คือแบบเป็นยังไง พูดอะไร พูดเยอะ
พูดมาก
ช่างพูดพูดมา โอเคค่ะห้า He never wants to help at home คือเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะช่วยแบบงานที่บ้านอะไรอย่างนี้ He's very
Lazy.
lazy ค่ะ
Lazy.
ขี้เกียจมากห้องเราไม่มีเลยนะครูว่า
ไม่มีอยู่แล้วครับพ่อไม่เคย
มีค่ะ
จริงเหรอ
ทำเลย
<laughs> อ่ะ ต่อมาค่ะอันนี้เขาบอกว่า present simple and present continuous ก็ present simple จำได้อยู่แล้วเมื่อกี้ continuous ก็จำได้แล้ว เขาบอกว่า write the right sentences using the present simple or the present continuous ก็เอาประโยคมาเขียนเป็นประโยคที่เป็น present หรือประโยคที่เป็น present เอ้ยประโยคที่เป็น present con หรือ present sim ก็ได้ เธอสังเกตเธอดูจากประโยคที่เขาให้มา Sally use the computer every day ทุกวันทุกวัน present sim หรือ present con
Present con
ทุกวัน
Present sim
present sim ค่ะ อันนี้
Sim.
Jamie play a computer game at the moment at the moment ณจุดจุดนี้ณตอนนี้
Present con
Present con.
Present con ค่ะ I not relax now present
Con.
Present con.
con ค่ะ She not play the guitar on Friday.
Sim.
Sim อันนี้ We study English three times a week.
Sim.
คือ
Sim.
ก็แบบว่าเรียนภาษาอังกฤษ3ครั้งต่อสัปดาห์ก็ sim They not do sports at the weekend.
Sim.
Sim.
คือเหมือนกับว่า at the weekend แบบนี้ คือที่จริงอันนี้นะ เธอจะเป็นแบบว่า on Friday คือ เหมือนกับว่าเราแบบวางแผนไว้ก็ได้ว่าเออแบบเหมือนวันศุกร์นี้คือเราจะไม่เรียนกีตาร์ถ้ามีคำว่าจะไม่หรือว่าจะทำอะไรอย่างนี้ คือสามารถใช้ present con ก็ได้ ตัวนี้คือเป็น present con อันนี้ก็เป็น present con ก็ได้ เพราะว่าบอกว่า at the weekend คือสุดสัปดาห์นี้ ฉันจะไม่แบบไปเล่นกีฬา ส่วนมากมันจะมีแบบคำที่บอกเวลาคล้ายๆกัน แต่ว่ามันก็แบบแยกได้ออกได้ อันนี้ Complete the questions. Use the present simple or present continuous form of the words in the brackets. ก็เอาคำที่อยู่ในเนี้ยมาเติม แล้วก็ดูว่ามันจะใช้ประโยคที่เป็น present sim หรือ present con อันนี้ how often you go shopping ตรงนี้ใส่คำว่าอะไร
Present sim.
Present sim ใส่คำว่าอะไรตรงนี้
R.
Present sim
R.
ไหน R มาจากไหน
Does เอ้ย do.
ดู ตรงนี้ shopping ตรงนี้คือ gerund ค่ะ ดูปึ๊บ How often do you
Go.
go เธออย่าสับสนนะคะ เพราะว่าตรงนี้ด้านหลังเห็นไหม ถ้าตรงนี้เป็น verb ตรงนี้เป็น verb สองตัวซ้อนกันไม่ได้ มันต้องมีตัวหนึ่งที่เป็น noun อันนี้ก็ verb อันนี้ก็คือ noun How often do you go shopping บ่อยแค่ไหนที่แบบเธอไปแบบ shopping จุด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  you จุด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  watch TV at the moment at the moment ประโยคอะไร
Con.
Con ค่ะ ตรงนี้เติมอะไร
R.
R.
R ค่ะ ตรงนี้
Watching.
Watching.
ครูขออนุญาตใส่ ing ตรงนี้ ใส่ต่อไปนะ เธอก็อาจจะแบบเพิ่มเล็กๆลงไปให้รู้ว่าแบบอ๋อประโยคนี้ประมาณแบบไหน จริงๆแบบต้องทำในสมุดไง แต่ว่าครูไม่อยากให้ทำในสมุดครูกลัวลายมือเธอเหลือเกิน
สวยเกินใช่ไหมคะ
มันเป็นสวยนะครับ
ใช่ค่ะวันแรกบางคนที่ส่งครูมาครูกลัวมาก หลอนไปเลยแบบตอนตรวจ อ่ะ what จุดจุดจุด your friends จุดจุดจุด do now now ณตอนนี้เลย ประโยคเป็น present
Con.
Con.
con ค่ะ ตรงนี้ตอบอะไร
R.
R
What are.
แล้วก็ตรงนี้ตอบอะไร
Doing.
Do
Doing ค่ะ ต่อมาค่ะนี้จุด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  your teacher usually มีคำว่า usually แล้วก็ speak in English usually อยู่ใน present อะไร
Sim.
Sim ค่ะ ตรงนี้ your teacher your teacher มีคนเดียว ตรงนี้ใส่อะไร
Does.
Does.
Does ค่ะ Does your teacher usually
Speaks.
speak
Please.
ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนเดิม
Speak.
speak in English แล้วก็อันนี้คือเหมือนเดิมนะที่กูไม่เขียนลงไป อันนี้ you always always อยู่ใน tense
Sim ครับ
Sim.
อ่ะเก่งมาก do your homework in your bedroom ตรงนี้ sim you ใช้คำว่า you แสดงว่า verb อะไรมาช่วยตรงนี้ ใช้ do หรือ
Do.
Verb to be
ใช้ do ค่ะนี้
เอ้ยดูครับ
ดู
คนเรามีบ้ากันได้
ลิ้นพันกันได้
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ร้อนตัว
แกหัวเราะ แกหัวเราะอาจารย์
อ่ะ do you always แล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็ do your homework in your bedroom ตรงนี้ตอบอะไร
Do.
Do ก็คือถ้าแปลจากประโยคคำถามตรงนี้ เอาคุณไม่ต้องเขียนก็ได้นี่มันเหมือนเดิม เหมือนเดิมอันนี้ไม่เขียน เขาบอกว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ย คุณจะแบบทำการบ้านของคุณเนี่ยในห้องนอนใช่ไหมอันนี้ต่อไปจุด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  you จุดจุดจุด relax now ตอบว่า
I.
อ่าอ่า
R ค่ะตรงนี้ แล้วก็
Relaxing.
เล่นสิ่ง
relaxing now คือคุณกำลังแบบพักผ่อนอยู่ใช่ปะประมาณนั้น โอเค
ครูครับ
เสร็จไหม ครับผม
ผมขอถามได้ไหมครับครูทำไมข้อสี่
ได้ค่ะ
speak มันไม่เติม s อะครับครู
อันไหนนะ
ก็มัน does แล้วไง
ตรงไหนอะ
อ๋อ
อ๋อ ตรงนี้ข้อ 4 ใช่ไหม speak ที่มันไม่เติม s เพราะว่ามันมี does อยู่แล้วไง แต่ถ้าสมมติว่า
โอเค
อยู่ในประโยคแบบประโยคบอกเล่า มันไม่มี does มาช่วย มันก็ต้องตรงนี้มันก็ต้องเติม s ออกไหม
โอเคครับ
โอเค อ่ะ ทีนี้มาค่ะ อีกตรงที่เป็น gerund ด้านบนนะจ๊ะ gerund อันนี้เปลี่ยน verb ให้เป็น noun โดยการเติม ing เปลี่ยน verb เป็น noun โดยการเติม ing จำไว้ฝังหัวไว้ จะได้จำได้แบบง่ายๆ หลักการง่ายๆ Write sentences using gerunds. Simon like play computer games ตรงไหนที่ต้องเติม ing?
A.
ก็คือตรงนี้ที่ play แต่ว่าตรงนี้
โอเคครับ
Simon คำว่า like เธอต้องเติมอะไร
S.
S ค่ะ Simon likes playing computer games ก็ Simon ชอบการเล่นคอมพิวเตอร์เกม แต่ตรงนี้เติม s เพราะว่ามันอยู่ใน present
Sim.
Sim ค่ะ Simon มีคนเดียว verb ต้องเติม s ต่อมา Tim and Sue สองคนแล้วนะ love watching TV Tim and Sue
ครูบอกไปแล้วค่ะว่า watching
เออเมื่อกี้ขอโทษขอโทษ ลืมตัวเฉลยไปในตัวอันนี้แม็กกี้ not keen on play tennis ตอบอะไร
หนึ่ง
Maggie isn't keen on playing tennis.
แม็กกี้ isn't keen on playing tennis ต่อมา Tim and Sue hate go shopping ได้ประโยคปะเอา
โอ
Tim and Sue มาก่อน
Going shopping.
โก
แล้วก็ hate เติม s ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ แล้วก็อะไรนี่ going shopping ใส่ตรงนี้ใส่
โอ
ing เข้าไป อันนี้ Paul แล้วก็ not interested in watching in watch TV ก็พอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใส่อะไร
Isn't.
isn't ค่ะทำไมเพื่อนถามว่าเออครูทำไมต้องใส่
อีส
isn't ทำไมไม่ใส่ doesn't บางคนก็สงสัยแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ใน present sim ใช่ไหม แต่ว่าเธอดูตรงนี้อะไรมันเป็น interested มันเป็นเขาเรียกอะไร เป็น adj อะไรแล้วนะ adjective
Adjective.
เออ บางทีมันก็ติดอยู่ที่ปากมันพูดไม่ออก มันเป็น adjective ตรงนี้แสดงว่าคำตรงนี้เธอก็ต้องใส่เป็น verb to be ก็พอ isn't interested in watching TV ก็แบบเขาไม่ได้สนใจในการแบบดูทีวีสักเท่าไหร่ Sarah good at play football ตอบ ตรงนี้คือadjective นำหน้าตรงนี้ต้องเป็นอะไร verb
To be.
verb to be ก็ Sarah is
อี ส
good at
Playing.
playing football จบค่ะ แค่นั้น แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า write questions using gerund ก็ให้ทำเป็นประโยคแบบคำถาม โดยการแบบใช้ gerund มาช่วยในประโยค เธอจะแต่งได้ว่าอะไร ให้คำว่า Pete and Debbie hate watch TV ได้คำว่าอะไร
ไม่อาก็ดูค่ะครู
อะไรนะ
ไม่อาก็ดูอยู่น่ะ
อ่ะ ข้อนี้คือดูค่ะ ดูอะไร
Do
โอเค
Pete and Debbie hate watching TV?
เออ Do Pete and Debbie hate watching TV ก็แบบ คือเขาเนี่ยเกลียดการดูทีวีใช่ไหมเออ ต่อมา Maggie like แล้วก็ play tennis แต่งใหม่ได้ว่า แม็กกี้กี่คน
Does
หนึ่ง Does
หนึ่งค่ะ ใช้ verb to do เข้ามาช่วย
Does
verb to do ก็คือมีสองตัวมี do กับ does เลือก
Does
does อะไร
Does Maggie like playing tennis?
Does Maggie
Does Maggie like playing tennis ก็แม็กกี้เนี่ยชอบการเล่นเทนนิสใช่หรือไม่ ประมาณนั้นข้อ 3 ค่ะ Sue like play computer games
The
Does อะไร
Does Sue like playing computer game?
Like
Does Sue like playing computer games จบค่ะ อันนี้ Simon interested in play football interested เป็นคำอะไร
Adjective.
Adjective มันต้องเอาอะไรมาช่วย
Is.
Is ค่ะแต่งหมายได้ว่า
Is
Is Simon interested in playing football?
Is
Oh, very good. Is Simon interested in playing football? อันนี้ what Tim and Sue enjoy do? Enjoy คือ verb หลัก ถ้ามี verb หลักไม่ใช่ verb to be แบบนี้เธอต้องเอา verb to do มาช่วย แต่อันนี้เขาเรียงมาแล้ว ก็กลายเป็น แล้วก็
What do Tim and Sue enjoy doing?
จบ แล้วก็อันนี้ what Mark bad at do ตอบว่า
Does Mark
What อะไร
What does
What does
Mark bad at doing?
ก็ what does Mark bad at doing อันนี้หายไปนะตรงนี้ what เธอเติมไหมยังเมื่อกี้ ได้ยินไม่ชัด What do Tim and Sue enjoy doing ก็เป็นประมาณนี้ อ่ะทีนี้ตรงนี้ในการเติมเขาแบบว่าให้คนมา ให้เธอเลือกอันไหนถูกอันไหนไม่ถูก
What
แบบไฮไลท์ไหม หาก่อน อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะหาก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตหาค่ะแป๊บนึงนะ เอาแบบสีแบบสีม่วงนี้เห็นไหมสมมติว่าถ้าคุณเลือกอันนี้ ได้ไหมถ้าแบบนี้สมมติ
ได้ค่ะ
โอเค หรือว่า
ได้ครับ
เอาสีอื่นสีเหลืองไหมเอาสมมติสีเหลือง
สีนี้ก็ได้ค่ะครู
สีม่วงดีกว่าครับสวย
เอาสีม่วง
สีม่วงได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า to อันนี้ to Sam ก็คือถึงแซมนะที่เขียน from Jane ก็คือจาก Jane subject อาจจะไม่ได้เป็นวิชาอาจจะเป็นแบบหัวข้อเรื่อง all about me ก็เป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตัวฉันเอง เขาบอกว่า Hi, my name's Jane สวัสดีฉันชื่อเจนนะ I'm English คือฉันแบบว่าสัญชาติอังกฤษ ฉันเป็นชาวแบบ มันแบบ I'm English คือแบบเหมือนแบบว่า มันไม่เหมือนกันนะ ถ้าบอกว่า British ก็คือแบบเป็นสัญชาติภาษาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ English อันนี้คือภาษาคือเขาอาจจะแบบสื่อว่าฉันเนี่ยแบบว่า English นะ ก็คือมาจากอะไรอะ English English มาจากที่ไหน
อังกฤษ
เออ ก็คือชื่อเต็มๆของประเทศคือชื่ออะไร ประเทศ
US United
คนละอันกัน
States
English
อะไรคะ
English ชื่อเออ
England
England ก็เนี่ยฉันก็เป็นชาวอังกฤษนี่แหละ แต่ว่าคือมันคนละอันกันนะ English กับ British คนละอันกัน อันนี้ but I don't live กับ doesn't live in England ตอบอันไหน
Don't live.
Don't live.
don't live ค่ะ คือแต่ว่าเห็นไหมมีคำว่าแต่ แต่ค่ะ แต่ฉันไม่ได้แบบอาศัยอยู่ใน England นะ ไม่ได้แบบอยู่ในอังกฤษนะ I live in French ก็คือฉันอยู่ในฝรั่งเศส I go หรือ I'm going to secondary in my town at the moment อันไหน at the moment นี่ไม่เกี่ยวนะของประโยคอื่น
I go.
I go ค่ะ คือแบบว่าฉันเนี่ยจะแบบไปโรงเรียน
Go.
มัธยมของฉันที่แบบในเมือง at the moment ณตอนนี้เลย I study หรือ I'm studying
Studying.
That.
I'm studying เพราะว่ามีคำว่า at the moment ก็ I'm studying at lot because คือแบบเรียนหนักมากตอนนี้ because we have got exam soon ก็อาจจะแบบมีสอบแบบเร็วๆนี้ What do I usually หรือว่า do usually I
What do I usually?
What do I usually do in my free time คือเหมือนปกติแล้วคือคุณทำอะไรเวลาว่าง Well, I go หรือ I'm going swimming once a week.
I go.
I go ค่ะ คือแบบฉันก็ไปแบบว่ายน้ำไงอาทิตย์ละครั้งอะประมาณนั้นเขาบอกอย่างนั้น I love meet หรือ meeting my friends at the weekend อยู่ในช่วงนี้เวลานี้
Meet.
Meet.
Meeting
อืม
Meeting.
คือวางแผนไว้แล้วแบบเหมือนกับว่าชอบแบบไปเจอเพื่อนแบบว่าชอบการเจอเพื่อน เธอสังเกตนะมันมีคำว่า love อยู่แล้วเป็น verb หลักของประโยคอันนี้ verb หลักของประโยค แสดงว่าคำต่อไปที่เธอจะเลือกมา ถ้าเธอเลือกคำว่า meet มันจะไปซ้ำกับคำว่า love verb สองตัวอยู่ที่เดียวกันไม่ได้ เธอก็ต้องใช้ meeting ที่เป็น gerund ที่เป็น noun แล้วก็ I really enjoy draw หรือ drawing cartoon.
Drawing.
Drawing ค่ะ คือแบบฉันชอบไง ฉันรู้สึกสนุกกับมันมากกับการแบบวาดการ์ตูน I'm good in at art. In หรือ at ตรงนี้ preposition
At
At ค่ะ เธอจำไว้เลย ถ้าเป็นวิชาแบบนี้แบบเก่งในด้านนี้ในแบบทางนี้ก็ต้องใช้ at จบค่ะ แค่นี้ เธอขีดเส้นใต้ทันไหม
ทันค่ะ
ทันครับ
โอเคค่ะ อ่ะ มีคำถามอีกไหมจ๊ะ มีคำถามอีกไหม
ไม่น่าค่ะครู
ผมไม่มี
โอเคค่ะอ่ะ
ใช่ครับ
งั้นสำหรับวันนี้ค่ะ bye for now, thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Bye.
Thank you, teacher.
See you next time.